ผู้ตามเห็นอารมณ์ ว่างามสมไม่สำรวม ในอินทรีย์หละหลวม ไม่รู้จักประมาณใน โภชนะเกียจคร้าน ผู้นั้นมารรังควานได้เพราะความเพียรเลวร้าย เปรียบเหมือนต้นไม้ที่มี กำลังไม่แข็งแรงลมจากแหล่งทิศทั้งสี่ รังควานได้เร็วรี ส่วนผู้ตามเห็นอารมณ์ ว่าไม่งามสำรวม ไม่ละหลวมไม่เห็นสม ในอินทรีย์นิยม รู้จักความประมาณใน อาหารมีศรัทธาและปรารภความเพียรใหญ่ มารรังควานไม่ได้ เปรียบเหมือนภูเขาหินลม ย่อมรังควานไม่ได้ ฉะนั้นไซผู้เหมาะสม เพราะตามเห็นอารมณ์ ในอินทรีย์ว่าไม่งาม ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกอันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม ขออภัย <coughs> สถานีวิทยุวพท.2 จังหวัดเชียงใหม่ โอ้ไม่ได้ ออกอากาศมาหลายวัน เลยงงเลยว่าผิดถูกขอไปด้วย โดยมีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย 7:30 น.เป็นต้นไป ของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว คือพระพุทธศาสนาเกิดที่นี่ ที่ประเทศอินเดีย ซึ่งสมัยนั้น ยังไม่ได้ชื่อว่าประเทศอินเดีย ประเทศเนปาลปากีสถาน และบังคลาเทศ <coughs> รวมทั้งหมดเนี่ย เป็น ชมพูทวีป ต่อมา ได้มีการ จัดตั้งประเทศขึ้น ก็คือ ประเทศอินเดีย ประเทศเนปาล ปากีสถาน และบังคลาเทศ ปากีสถานกับบังคลาเทศนั้นสมัยก่อนเรียกว่า เบงกอลตะวันตก และเบงกอลตะวันออก และตอนนั้น ที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็คือสวนลุมพินี ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศเนปาล ตอนนี้ท่านผู้ฟังอาจจะได้ยินเสียงระฆังดังขึ้น เนื่องจากว่าวัด โพกัน เมือง เขตตำบล จังกุละนี้ อยู่ติดกับ วัด ของ ศาสนาฮินดู หรือวัดพราหมณ์ ทางด้าน ทิศ ตะวันตก ส่วนทางด้านทิศใต้ก็เป็น สุเหร่าของ ศาสนาอิสลาม ซึ่งท่านผู้ฟังก็ได้ยินเสียงอยู่ขณะนี้เป็นเสียงระฆังดัง ลั่นสนั่น เมือง และที่ก่อนหน้าเสียงระฆังนี้ก็เป็น เสียงละหมาด ของ พี่น้องชาว มุสลิม เสียงระฆังรู้สึกว่าจะดังเพราะว่าอยู่ใกล้กว่า เอาละตอนนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ของธรรมะกันเลย ดังที่ได้ ปะหน้าธรรมะเอาไว้ ในเรื่องของความสำรวมและไม่สำรวม คนที่ไม่สำรวมในอินทรีย์ทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นอะไร ได้ยินเสียงอะไร ได้กลิ่นอะไรได้รสอะไรทางลิ้น ได้สัมผัสอะไรทางกาย ก็มี ความเห็นมีความชอบใจ มีความเห็นว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม มีความชอบใจได้ยินเสียง อย่างตอนนี้ได้ยินเสียง ระฆังดังลั่นนี่ก็ อาจจะ คิดชอบใจว่าโอ้เสียงระฆังดังดีเหลือเกิน ไพเราะเหลือเกิน อย่างนี้เป็นต้น มารย่อมจะรังควานได้ ย่อมจะรบกวนได้ว่างั้นนะ ส่วนผู้ใด ที่ไม่ ติดใจไม่เห็นว่า อารมณ์ทั้งหลาย ที่ผ่านมาทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นและทางกาย ว่าเป็นสิ่งที่ไม่งาม ไม่สวยไม่งาม เช่น เห็นรูปว่า ไม่งาม ตาหูจมูกลิ้น ร่างกาย เส้นผมอะไรทั้งหลาย ว่าเป็นสิ่งที่ไม่งาม ไปเห็นต้นไม้ไปเห็น สิ่ง ปลูกสร้างต่างๆ บ้านเรือนตึกรามต่างๆ ก็ไม่ สนใจ ไม่ติดใจว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นต้นเนี่ย มารย่อมรังควานไม่ได้ มารนี่คืออะไร มารนี่ก็คือ กิเลสที่ อยู่ในจิตใจของเรา จะว่าไปก็คือนิวรณ์ทั้งห้า อันได้แก่ ความชอบ ความชัง ความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความสงสัยทั้งหลาย นิวรณ์คือกิเลสสิ่งที่กั้นขวางเป็นมารอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่ามันเป็นกิเลสมาร กิเลสมารนี่ก็จะรบกวนจิตใจของเรา เช่นอย่างที่กำลังฟังอยู่นี่เป็นเสียงที่ดังลั่นเนี่ย ก็มีจิตฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านไปในเสียงนั้นในอารมณ์นั้นเสียงนั้นเป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่เข้ามากระทบกับใจของเรา เข้ามากระทบกับใจของเรา ก็ ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ฟุ้งหรือไม่ฟุ้งไปอยู่ตรงนี้เอง ตอนนี้ก็มีผู้มีกิเลส เข้ามาแล้วเป็นท่านแรก กราบนมัสการขอรับพระครูจารย์นี่ สไตล์ของนครศรีธรรมราชมาแล้ว ผู้มีกิเลส แล้วก็ตามมาด้วยคุณโยม วิสุทธานุวงศ์ สาธุครับนะว่าสาธุครับ โอ้เป็นรูปพระด้วยหรือเปล่านะ วิสุทธานุวงศ์จะต้องไปดู อันนี้ก่อน โปรไฟล์ก่อน <laughs> ดูจะเป็นรูปพระนะ วิสุทธานุวงศ์ โอ้ตอนนี้ระฆังรู้สึกจะเสียงดังลั่นมากขึ้นมากขึ้นละ อันนี้เป็น ธรรมะ ที่มาในบทธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เป็น นี่คือคำแปลเป็นภาษาไทย ส่วนภาษาบาลีก็มีอยู่ แต่ว่าจะนำมาพูด อีกทีในตอนที่ สรุปเนื้อหาสาระ ตอนที่พระบรมศาสดา แสดงจริงๆตรัส จริงๆ ตอนนี้นำมาเล่าก่อน <laughs> แล้วก็ดำเนินการ ในเรื่องของ จุลการมหาการ ที่เล่าค้างไว้ เมื่อวันก่อนนู้นก่อนจะเดินทางมาประเทศอินเดีย แล้วก็ได้ หยุดไป เป็นเวลา น่าจะ4 วัน 5 วัน4 วัน 5 วัน 24 25 26 27วันนี้เป็นที่18แล้ว แต่ต้องขออภัยที่ ปล่อยให้ท่านผู้ฟังได้ ฟัง ฝ่ายเทปเก่า รายการเก่าที่ จัดไว้เมื่อวัน หลายๆวันที่ผ่านมา เพราะว่าไม่สะดวกเวลา ในการเดินทางมาประเทศอินเดียและมาถึงก็ยังมาวุ่นเรื่องของการ ติดต่อประสานงานกับ เรื่องการทำ วีซ่า เรื่องการทำวีซ่า ที่จะไป ประเทศ เอสโตเนีย ก็ปรากฏว่าทั้งกลางวันทั้งกลางคืน รวมถึงเรื่องของ ที่พักใน วัด ยังไม่สะดวกในการที่จะจัดรายการ เราจะนอน พักอยู่ข้างบนลงไปข้างล่าง ก็ไม่สะดวกในการจัด รายการ ก็ทดลองจัดอยู่ วันก่อน ได้รายการหนึ่ง คือรายการธรรมะหลังคำว่าเจน จากนั้นก็ต้องหยุด ยุติ เพราะว่าไม่สะดวก ในเรื่องของอินเทอร์เน็ต คือมันไม่เสถียร ตอนนี้ก็ปรับปรุงเรื่องของอินเทอร์เน็ตใช้ Wi-Fi ของทางวัดอะไรมานี่ก็ ดีขึ้นมาหน่อย ตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ค่อยเสถียรอยู่เป็นบางครั้งนะ อาจจะกระตุกเป็นบางครั้ง ต้องขออภัยไปในตัว เอาละสำหรับ ตอนนี้ก็จะได้มาเล่าต่อ ในเรื่องของจุลการมหาการเมื่อวันก่อนก็เล่ามาถึง ตอนที่ มหาการผู้เป็นพี่ชาย ขอลาน้องชายออกไปบวชแล้วได้รับการอุปสมบท เป็นพระภิกษุ แล้วได้ ฟังกรรมฐาน ได้ฟังหน้าที่ ของพระ ในสำนักของพระบรมศาสดา ว่า มีสองอย่าง ที่กล่าวไว้เมื่อครั้งที่แล้ว คือคันธธุระในการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย 84,000 พระธรรมขันธ์ และวิปัสสนาธุระได้แก่การปฏิบัติ สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน กับวิปัสสนากรรมฐาน ที่ ได้พูดไว้แล้ว รวมแล้วเป็น มีหน้าที่อยู่3อย่างคือการศึกษาเล่าเรียน และการ ปฏิบัติ สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้ได้อธิบายไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วตอนนี้ก็มาต่อ หลังจากที่ ได้รับฟังกรรมฐานแล้วท่านพระเถระคือมหาบาลผู้เป็นพี่ชายก็กราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าพระองค์ บวชตอนแก่ไม่สามารถที่จะ ศึกษาเล่าเรียนโดยละเอียด ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ซึ่งจะต้องใช้เวลามาก ก็จะขอปฏิบัติ คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้บริบูรณ์เลยนะเมื่อวันก่อนเล่ามาถึงตรงนี้ เสร็จแล้วก็ขอกรรมฐานจากพระพุทธองค์ ขอพระพุทธองค์แสดง ธุดงควัตรธุดงกรรมฐาน ไป จนถึง อรหัตผล หมายถึงเป็นทฤษฎีนะ ถึงความเป็นอรหัตผล ทฤษฎีไว้ก่อนศึกษาทฤษฎีจากพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ ตรัส กรรมฐาน ตั้งแต่ ต้นจนถึง อรหันต์ คือว่าทฤษฎีให้ฟังว่าจะต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ในอารมณ์ของ วิปัสสนากรรมฐาน อารมณ์ของสมถกรรมฐาน คือสมถกรรมฐาน40อย่าง แสดงให้ท่านมหาการฟังตั้งแต่ อนุสติ10พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติจาคานุสติ เทวตานุสติ มรณสติ กายคตาสติอานาปานสติ อุปสมานุสติเป็นต้นไปนะ นู่นเลยจนถึง อาหาเรปฏิกูลสัญญา การพิจารณาอาหารว่าเป็นของปฏิกูลไม่สะอาด สุดท้ายก็จตุธาตุววัฏฐาน พิจารณาธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ว่ามาประชุมกันในตัวของเรา ทำให้ มีการสมมุติว่าเนี่ยเป็นตัวเป็นตนความจริงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนอะไรเพราะว่ามีธาตุทั้งสี่มาชุมนุมกันอยู่ที่นี่ ดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีเกิดอากาศธาตุและวิญญาณธาตุอย่างนี้นะ อันนี้คืออารมณ์ของ สมถกรรมฐาน แล้วก็อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานอีก73ข้อแสดงให้ฟังทั้งหมด ตั้งแต่ขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4ปฏิจจสมุปบาท ทั้งหมด เสร็จแล้วท่าน มหาการ ก็พอรับกรรมฐานจาก พระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็ ไป นะก็คือการ ปฏิบัติ ในกายแล้วก็มรณสติ ระลึกถึงความตายเพราะว่าจะมี ศพเข้ามา จะมีซากศพเข้ามาที่ป่าช้าก็พิจารณาถึงซากศพอีก โอ้ เป็นอสุภกรรมฐานอีกเนี่ยก็หลายอย่างปฏิบัติอยู่ในป่าช้า ตื่น ตอนค่ำ หลังจากปฐมยามคือ ยามต้นๆ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม หลังจาก 4 ทุ่มไปแล้วก็เข้าไปป่าช้า ตอนเช้ายังไม่สว่าง จวนใกล้รุ่งคนทั้งหลายยังหลับกันอยู่ก็กลับมาวัด พอดี สุสานอยู่ไม่ไกลจากวัด ไม่ไกลจากวัด วัดเชตวันนะวัดเชตวันมหาวิหารนั่นเอง ก็ไปอย่างนั้นแหละ ไปตอนกลางคืนกลับตอนใกล้รุ่ง กลับตอนใกล้รุ่ง ทางนั้นก็มี หญิงสัปเหร่อคนหนึ่ง มีหญิงสัปเหร่อคนหนึ่ง ก็มากล่าวกับท่าน พระเถระมหาการเนี่ยว่า โอ้ ธรรมดาผู้อยู่ป่าผู้จะอยู่ป่าช้าเนี่ย สมควรที่จะต้องได้แจ้ง แก่ผู้รักษาผู้ดูแลก็คือเขา ก็คือตัวเขาเอง ผู้หญิงคนนั้น ที่เฝ้าป่าช้าอยู่ และ แจ้งแก่นายบ้าน แจ้งแก่นายบ้านคือผู้บริโภคบ้านก็คือ ผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ย ผู้ใหญ่บ้าน นี่สองสาม แจ้งแก่พระเถระที่อยู่ในวัด ให้ทราบไว้ สามคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลย ถ้า ผู้หญิงสัปเหร่อก็ ถามท่าน พระเถระว่า เนี่ยท่านได้ แจ้งได้บอก คนทั้งสามนี้แล้วหรือยัง พระเถระบอกว่าโอ้ยังไม่ได้แจ้ง เธอก็รู้ดีเนี่ยเธอเป็นผู้เฝ้า สุสาน <laughs> อาตมาก็ยังไม่ได้แจ้งให้ทราบเลยนะ ความจริงก็ รู้นั่นแหละนะรู้ว่า คือหญิงผู้เป็นสัปเหร่อนั่นก็รู้นั่นแหละนะแต่ว่า เป็นการ แนะนำเป็นการบอกกล่าวเป็นการแนะนำวัด นะเขาเรียกว่าวัดประจำของผู้อยู่ป่า ของพระผู้อยู่ป่าไม่ว่าจะไปอยู่ไหน ป่าช้า หรือใน ป่าใกล้หมู่บ้าน ก็ต้องแจ้ง คนที่อยู่ใกล้เคียง มี ผู้ใหญ่บ้านเป็นต้น ให้รับทราบเอาไว้ ที่ พระเถระก็ถาม ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะเหตุไร เป็นเพราะเหตุไรจึงต้องแจ้งจึงต้องถาม เนื่องจากว่า หลวงพ่อมหาการท่าน บวชใหม่ บวชใหม่ยัง ไม่ค่อยรู้อะไร ก็จริงก็อาจจะรู้นั่นแหละ อาจจะรู้อยู่บ้าง <laughs> นะรู้อยู่บ้าง นาง ผู้